ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ต้องบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่แบบอยากจะทำให้พี่น้องครอบครัวอัพเนี่ยได้เห็นจริงๆเลยต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่มาเปิดเผยเนี่ยไม่เคยมีใครในวงการอาหารปลา เปิดเผยให้ดูนะผมอยากเปิดเผยทุกขั้นตอนการผลิตอาหารกว่าจะมาเป็นอัพหนึ่งเม็ดเนี่ย มันเดินทางมายังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเดินทางของอาหารหนึ่งเม็ดนะครับมันจริงอย่างที่เราโฆษณาไหม
ถูก
ที่สำคัญเนี่ยขับรถดุยๆมาเนี่ยบอกเขายัง
บอกยามไว้
<laughs> บอกบอกเขายัง
บอกยามไว้
ตะกี้ยามดูไม่เก็ตเท่าไหร่นะ
ยามบอกว่ามาพบใคร
เขาดูไม่รู้จักที่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ผลิตอัพเนี่ยเป็นยังไง
ถูก
อืม
และเป็นโรงงานอะไร
เทคโนโลยีจะล้ำสมัยยิ่งใหญ่แค่ไหนแล้วก็เป็นโรงงานที่มีศักยภาพขนาดไหน จัดให้ไหมวันนี้
เต็มเต็มเปิดเผยทุกขั้นตอน
อ่า โอ้โหดู ดูมั่นใจ
โอ้ยนัดไว้แล้วนัดไว้แล้ว
ผ่านประตูผ่านประตูนี้เขาจะงงไหม
โอ้ยจะเรียกเรียกยามมาล็อกเลย
ใคร โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้จริงจังเรามาดูกัน
จัดไป จริงจังแน่นอนเปิดเผยทุกขั้นตอน
ไปได้เลยใช่ไหม
ไปได้เลยไป
ไม่เขาไม่ว่า
ไปไปไม่ไม่มาหรอ
ก่อนที่เราจะมาดูการเดินทางของอาหารอัพว่ากว่าจะถึงมือท่านเป็นยังไงนะครับต้องบอกเลยว่าเราต้องมาขออนุญาตจากเจ้าถิ่นก่อน
ใช่ ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
อยู่ดีจะเดินท่งๆมาถึงยามรบกวนนะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้และทีมงานอัพของเรานะครับเดี๋ยวจะขอให้แนะนำให้รู้จักนะครับกับเรียกว่าเป็นผู้บริหารนะครับ
ระดับสูง
เป็นคนสำคัญเลยที่ทำให้อาหารอัพสูตรนี้ออกมานะครับ
ใช่ไม่ได้เข้าพบง่ายๆนะ
ใช่
ต้องนัดก่อน
เดี๋ยวเรามาแนะนำกันซะหน่อยนะครับสวัสดีครับ
ครับ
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 ครับสวัสดีครับ
และนี่คือพี่
สุชาติครับ
ครับ
ก็สวัสดีนะครับผมสุชาติยุทธดอนครับรองประธานอาวุโสและก็รักษาการรองประธานขายและการตลาดของไทยยูเนียนฟีดมิลล์นะครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับแนะนำในส่วนของไทยยูเนียนเรานิดนึง
ครับ
จริงๆไทยยูเนียนเราเนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบจริงๆไทยยูเนียนเป็นบริษัทของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยจริงๆจะมีอยู่สามธุรกิจหลักนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็จะมีสินค้าอาหารทะเลที่เกี่ยวกับอุณหภูมิห้องนะครับก็คือ ศูนย์ถึงสี่ องศานะครับหรือที่เราบอกว่าสินค้าชิลนะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นสินค้าแช่แข็งและธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับไทยยูเนียนฟีดมิลก็จะอยู่ในกลุ่มธุรกิจนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งในเรื่องของ hatchery ที่ผลิตและจำหน่ายกุ้งนะครับในส่วนของอาหารสัตว์แล้วก็ห้องเย็นที่รับซื้อ กุ้งกลับแล้วก็ไปจำหน่ายอย่างต่างประเทศนะครับแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับหลายท่านอาจจะไม่ทราบก็คือธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงก็จะมีพวกอาหารสุนัขอาหารแมวนะครับนี่เป็นสามธุรกิจหลักที่เราทำอยู่ทีนี้กลับมาที่ไทยยูเนียนฟีดมิลล์นะครับก็ต้องต้องบอกครับว่าในส่วนของหลายๆท่านก็อาจจะถามว่าไทยยูเนียนฟีดมิลเรามีข้อดียังไงนะครับส่วนหนึ่งที่เราบอกที่ผมบอกเรียนไปนะครับว่าเราอยู่ในกลุ่มไทยยูเนียนนะครับซึ่งกลุ่มไทยยูเนียนก็รู้อยู่แล้วเราเป็นผู้นำเข้านะครับปลาทูน่ารายใหญ่ของโลกและก็จำหน่ายทั้งปลาทูน่าปลาแซลมอนอยู่ทีนี้เนี่ยพอเราปลาทูน่านำเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีก็เรียกอะไรเป็น by-product จากปลาทูน่าเข้ามานะครับในหลายๆตัวซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเอานำมาผลิตตัวอาหารสัตว์ของเราไม่ว่าจะเป็นอาหารกุ้งและอาหารปลาถามว่าตัวนี้มันดียังไงก็คือหนึ่งกระตุ้นเรื่องการกินอยู่แล้ว สัตว์ชอบกินนะครับแล้วก็เรื่องโภชนะในอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้ามันครบอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะดีสำหรับในส่วนของ สัตว์ที่มาใช้ในส่วนของอาหารของไทยยูเนียนเราครับ
และเดี๋ยววันนี้บอกเลยว่าจะได้รู้ว่าทำไมเราสูตรนี้เราถึงต้องใส่ปลาทูน่า
ถูก
แล้วก็จะได้เห็นเลยถึงมาตรฐานการทำงานนะครับว่าทำไมเราต้องมาผลิตที่ไทยยูเนียน
ถูกต้อง
สำหรับสูตรนี้นะครับ
ผมขออนุญาตแนะนำเชฟนะครับ Nutritionist มือหนึ่งของไทยยูเนียนเราเดี๋ยวผมไปใช้คุณพิชาเลยครับ
เฮ้
ครับสวัสดีครับผมก็ วันนี้ก็จะได้เล่าถึงเรื่องของการทำ concept ตัวอัพตัวนี้นะครับการใช้วัตถุดิบตัวนี้เราใช้แบบพิเศษเลยนะครับก็จะมีตัวเรื่องของปลาทูน่านะครับใช้ปลาทูน่าจากน้ำลึกเลยได้ทั้งโปรตีนจากปลาทูน่าแล้วใช้น้ำมันที่เป็นปลาทูน่ากลิ่นจะหอมพิเศษ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราใส่พิเศษให้กับอัพโดยเฉพาะของเขาเลยก็คือคิวมิลนะครับที่มาจากแอนตาร์กติกปกติในธรรมชาติเป็นอาหารของปลาวาฬกินในพวกนี้เป็นหลักมันจะได้พลังงานที่ค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ตัวคิวมิลเองกับทูน่าเองเนี่ยสองตัวนี้รวมกันก็จะเป็นแหล่งของโอเมก้าทรี
อืม อืม
นะครับซึ่งจะช่วยในเรื่องของ
อืม
immune ของมันนะครับทำให้ปลามันมีความต้านทานโรคได้ดีขึ้น นะครับทำให้ปลามันแข็งแรงแล้วก็อีกตัวนึงที่เราใส่เข้าไปในตัวนี้ที่ที่พิเศษก็คือเรื่องของวิตามินกับแร่ธาตุนะครับวิตามินก็จะเป็นวิตามินชนิดพิเศษที่เราใส่เข้าไปโดยเฉพาะของมันแล้วก็แร่ธาตุที่ทำให้ เกล็ดเงางามนะครับแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและกระดูกแข็งแรงนะครับไอตัวนี้เป็นพิเศษสำหรับตัวนี้ทำให้ตัวนี้ปลาที่โตรูปร่างจะสวยงามแล้วก็โตไวนะครับค่อนข้างจะเห็น กล้ามเนื้อที่ชัดเจนนะครับครับผม
เหมือนที่พี่พี่พิชาเคยเล่าให้ฟังที่เป็นแบบเราสามารถทำให้เป็นแบบซูโม่ก็ได้ นักกล้ามก็ได้
ครับ
ก็แสดงว่าตัวเนี้ยที่วิชาดีไซน์ให้มันเป็นนักกล้าม
ใช่ครับ
ฉะนั้นไขมันน่ะก็จะไม่สูงมาก
ใช่ครับผม
เพราะอย่างวันนั้นที่พี่วิชาส่งมาน่ะไขมันแค่ เจ็ดจุดเก้าเก้า เองอ่ะซึ่งโปรตีนสูงไขมันต่ำ
ครับ
ฉะนั้นโอกาสอ้วนลงพุงเนี่ยน้อยมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่โอ้โห
ใช่ครับ ครับตัวนี้ก็จะเราตั้งใจทำนะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้จะช่วยในแง่ของการเจริญเติบโตที่ถูกใจนะครับสำหรับคนเลี้ยงแน่ๆนะครับ
สุขภาพ
ครับเรื่องของสุขภาพจะแข็งแรงในแง่ของตัวการเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุเข้าไป
อ๋อ
เป็นไง
นะ
นี่
วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเรามากดีกว่า
ใช่ผ่านขั้นตอนแรกในการดีไซน์สูตรแล้วเนี่ยเดี๋ยว
อ่า
เราไปดูขั้นตอนต่อๆไปได้เลยฮะพี่
โรงอาหารโรงอาหารโรงครัวโรงครัว
ได้เลยได้เลยครับได้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตพี่พาชมโรงครัว
ได้เลยครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านเลยครับเชิญชมครับ
ได้ครับได้ครับครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปชมโรงครัวของไทยยูเนียนฟีดมิลพร้อมๆกันครับ
ยินดีเลยครับ ครับเชิญครับ
ใช่ แล้วห้องนี้คือ
ห้องนี้เป็นห้องที่ควบคุมการผลิตของทั้งโรงงานนะครับอุปกรณ์เครื่องจักรทุกตัวถูกควบคุมด้วย
ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด
คอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับสูตรอาหารที่ออกมาจะถูกป้อนด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากนั้นก็คือเครื่องจักรแต่ละตัวมันจะชั่งวัตถุดิบของมันอัตโนมัติ
โอ้โห
นะครับแล้วก็ความแม่นยำสูงมากนะครับ
นี่
โอ้โหนี่โอกาสพลาดนี่แม่งน้อยมาก
ใช่ครับ
เพราะทุกอย่างใช้คอมพิวเตอร์หมด
ที่เราเห็นข้างนอกนี่โรงงานใหญ่ๆนี่นะครับเครื่องจักรชิ้นใหญ่ๆนี่ถูกควบคุมที่ตรงนี้เลยเรียกว่ายังไงมีความแม่นยำสูงแน่นอนสำหรับการผลิตนะครับใช่ไหมครับ
อ่า
ครับผม
ต้อง
แต่ละจุดของโรงงานก็จะมีวงจรปิดนะครับเก็บไว้ทั้งหมดนะครับเราก็จะเห็นทุกจุดของโรงงาน
นี่เรามอนิเตอร์ตลอดไม่มีอะไรปนเปื้อนอยู่ใน
ใช่ครับ
โอ้โหคอยเช็ค
เครื่องจักรเราแน่นอน
สุดยอดครับวันนี้คุ้มมากพี่น้องอัพ
ผมเห็นห้องข้างๆนี่มีเม็ดอาหาร
อ่าเดี๋ยวพาไปดูครับอ่าเป็นห้องควบคุมคุณภาพครับ
นี่คืออะไรครับห้องข้าง โอ้โห ตามมาอีกครับเช็คอีกแม่นี่แอบดูทุกห้องเลยเนี่ย
ครับ เดี๋ยว
เราก็มาถึงอีกห้องหนึ่งนะครับพี่ห้องนี้เป็นห้องอะไรครับผม
ห้องนี้เป็นห้องควบคุมคุณภาพเก็บตัวอย่างของอาหารในแต่ละกระบวนการเอามาตรวจเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชื้นตัวนี้สามารถ ตรวจเช็คได้ทันทีนะครับว่าความชื้นออกมาเท่าไหร่แล้วก็พออาหารออกมาเราก็จะมาดูเรื่องของสีเรื่องของขนาดเม็ดเรื่องของการจมลอยนะครับเราก็จะมีการตรวจเช็คตรงนี้
อ่า
ทุกรายการผลิตจะถูกเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนอาหารที่ออกมาทั้งหมด เราก็จะมีเครื่องอีกตัวหนึ่งก็คือเรียกว่า เอ็น ไอ อาร์ นะครับ เอ็น ไอ อาร์ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่อาหารเข้าไปนะครับ ภายในสามนาทีมันสามารถที่จะบอกออกมาได้ว่ามีมีโปรตีนเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่
อืม
ไฟเบอร์เท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่ภายในสามนาทีก่อนที่จะเข้าห้องแลบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการเช็คทุกครั้งทุก batch ของเราตรงนี้ก่อนเพื่อยืนยันว่า โปรตีน ไขมันค่า nutrient ต่างๆ เป็นไปตามที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดจะถูก record ไว้ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถสอบย้อนกลับได้ว่าล็อตไหนโปรตีนเท่าไหร่ผลิตจากวัตถุดิบชุดล็อตไหนนะครับ สามารถสอบย้อนกลับได้ทั้งระบบนะครับ
อืม สุดยอดแค่สองห้องนี้ก็ความมาตรฐานนี่สูงสุดๆแล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าหนึ่งเม็ดนี่ มีคุณภาพ
กว่าจะมาให้ปลาเขากินเนี่ยโอ้โหมันยุ่งยากนะพี่นะ
ครับ
ไม่ได้ง่ายนะ
ใช่ครับ
มาดูในแง่ของตัวห้องแลบห้องปฏิบัติการของเรานะครับในการเช็คตัว อาหารอัพที่เราผลิตได้นะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยเรามีการตรวจเช็คคุณภาพก่อนเพื่อให้ได้ตามคุณภาพที่เราต้องการนะครับเชิญเลยครับผม
ครับ
ก็ห้องปฏิบัติการของเรานะคะจะประกอบด้วยสองส่วนก็คือห้องปฏิบัติการเคมีแล้วก็ทางจุลินทรีย์นะคะในส่วนของเคมีเนี่ยจะมีการวิเคราะห์ค่า proximate นะคะโปรตีนไขมันเยื่อใยแล้วก็ความชื้นแล้วก็ค่าอื่นๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงวิเคราะห์ในวัตถุดิบก่อนรับเข้าด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนแรกกันก่อนก็คืออันนี้จะเป็นส่วนงานของการวิเคราะห์เคมีค่า proximate ค่ะเครื่องตัวแรกนะคะที่จะแนะนำก็คือเครื่องวิเคราะห์ค่าโปรตีนด้วยวิธี gel down นะคะตัวนี้ค่ะ ก็คือเราจะย่อยย่อยตัวอย่างด้วยกรดเข้มข้นก่อนแล้วก็อุณหภูมิสูงประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ องศาค่ะ
ครับ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะมีการเหมือนกับว่าไตเตรตค่า
อ๋อ
ไนโตรเจนที่ได้ค่ะแล้วก็มีการแปลงค่าเป็นเปอร์เซ็นต์โปรตีนค่ะ
โอ้ยไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ
ยอด
ตัวนี้นะคะสำหรับลำดับต่อไปตัวนี้เป็นค่าวิเคราะห์ค่าไขมันนะคะในวัตถุดิบจะเป็นการกลั่นด้วย
แล้วก็
solvent นะคะก็คือปิโตรเลียมอีเทอร์ค่ะตัวนี้เป็นเครื่องวิเคราะห์ไฟเบอร์หรือว่าเยื่อใยในอาหารนะคะตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องวิเคราะห์ตัว ที วี บี เอ็น นะคะหรือว่าที่เรียกว่าค่าความสดก็จะวิเคราะห์ในวัตถุดิบพวกปลาป่นนะคะ เพื่อดูว่าปลาป่นที่เราใช้เนี่ยมีความสดแค่ไหนค่ะ
อ๋อก็คือปลาป่นที่เอามาปลาทำอาหารปลาเนี่ยดีไม่ดี
ใช่ค่ะปลาป่นที่ทำอาหารสัตว์ว่ามีความสดไหมจับมาเหมือนกับว่าจับจากเรือประมงมาแล้วมีความสดแค่ไหนของเราก็คือจะมีมาตรฐานใช่ค่ะ
ตัวนี้ตรวจได้
อ๋อนี่ก็ทำให้เรามั่นใจในทุกๆขั้นตอนว่าอาหารเนี่ยวัตถุดิบก็สดใหม่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยก็
ใช่
ค่ะ
มีค่ามาตรฐานตามที่เราได้พูดไว้ทุกอย่างนะครับ
ถูกต้องเพราะเรามีเครื่องเช็คความ
ครับ
เช็ค
ครับ
สดใหม่
ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ตามที่เราการันตีข้างถุงเลยครับว่า
อ่า
ต้องไม่ต่ำกว่าเท่านี้ในข้างถุงนะครับและส่วนวัตถุดิบที่เราบอกว่าสดเนี่ยเรามีการเช็คด้วยเครื่องนะครับว่าปลาป่นจะเข้ามาเนี่ยรู้ว่าปลาป่นตัวเนี้ย
อ่า
ทำจากปลาสดหรือไม่สดหรือปลาเน่า
ดีหรือไม่
โอ
อืม
อ่าครับผม
้
ไอ้เครื่องนี้ก็บอกได้
ครับ
ใครๆก็อยากกินอาหารที่ได้จากวัตถุดิบที่มันสดๆ
ที่มันสดสด
ใช่ครับ
นะครับ
เพราะเรายังอยากกินอาหารสดเลยนะนั้นปลาต้องได้อาหารที่สดจริง
ใช่ค่ะ
ใช่
ๆโอ้โหไม่ไม่ผิดหวังที่ผลิตกับไทยยูเนียน
มั่นใจมั่นใจ เพราะขั้นตอนนี้นะครับก็ น่าจะทำให้พี่น้องมั่นใจได้นะครับว่าความสดใหม่ทั้งเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็เรื่องของคุณค่าทางอาหารที่ออกมาเป็นอัพแล้วเนี่ยมีการตรวจเช็คนะครับว่าเป็นอย่างที่เราโม้แน่นอน
ใช่เป็นห้องแลบที่ทันสมัยแล้วก็ พิถีพิถันทุกขั้นตอน ก็ต้องวันนี้ต้องบอกว่า
อ่า
สุดยอดครับเปิดเผยทุกขั้นตอน
ครับ ครับ
กว่าจะมาเป็นอัพเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่งในมือท่านเนี่ยโอ้โหมันผ่านกรรมวิธีมหาศาลจริงนะครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ต้องขอบคุณไทยยูเนียนด้วยที่ให้โอกาสเราได้พัฒนาสูตรนี้ร่วมกับไทยยูเนียนนะครับ
ใช่
ก็ต้องบอกว่าออกมาเราคาดหวังว่าจะเป็นอาหารปลาคาร์ฟที่คุณภาพดีที่สุด
ดีที่สุด
ที่สุดครับผม
นะ
ในประเทศ
ถือเป็นนโยบายบริษัทเราอยู่แล้ว
ครับ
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 ก็อยากให้พี่ สุชาติพี่พิชาฝากอะไรกับพี่น้องครอบครัวอัพหน่อยครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับก็ถึงครอบครัวอัพทุกท่านนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับที่ทางไทยยูเนียนเราได้ร่วมมือในการผลิตอาหารปลาคาร์ฟที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับกับทางอัพนะครับแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนการผลิตทุกอย่างนะครับก็ผมให้ความมั่นใจกับทุกท่านนะครับตั้งแต่ขั้นตอนการคัดเลือกวัตถุดิบนะครับเรื่องของสเปคอาหารนะครับทุกอย่างทำได้ตามมาตรฐานระดับสากลทั้งหมดนะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมคิดว่าเราจะโตไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอัพหรือไทยยูเนียนนะครับเพราะว่าเรายังมีอีกหลายๆเรื่องคุณจะต้องพัฒนาคุณภาพอาหารให้มันดีขึ้นไปกว่านี้อีกนะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
พี่ชาครับ
ครับก็ หลังจากตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับตัวต่อไปก็ติดตามแล้วนะครับว่าเราจะมีตัวใหม่ๆเซอร์ไพรส์ออกมายังไง
โอ้ สุดยอดเลยนี่เหมือนบังคับให้ทำอะไรที่ตัว
แสดงว่าพี่ปิชาเริ่มสนุกกับการทำอาหารปลาคาร์ฟแล้วตอนนี้
อ่า อ่า
ใช่
<laughs> เครื่องติดแล้ว
เพราะอย่าลืมนะครับต้องบอกว่าที่เนี่ย
ครับ
ขั้นต่ำเนี่ยไม่น้อยนะ
อ่า
ใช่
การทำผลิตกับไทยยูเนียนได้เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีเดินเข้ามาสั่งอาหารได้ถูกไหมครับพี่
อ่า ใช่ถูกครับถูกครับ
ใช่ครับ
แบตหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับพี่ต่อหนึ่งไซส์
เพราะ batch size จริงๆเราต้องการขั้นต่ำก็คือจริงๆคือ
สองจุดห้าตันครับ
สองจุดห้า ตันแต่เพื่อให้คุณภาพอาหารควบคุมคุณภาพได้สม่ำเสมอทั้งหมดต้อง สิบ ตัน
สิบตันขั้นต่ำนะครับต่อ M ก็ต้องสิบตันอยากสั่ง
ใช่ครับ
L ก็ต้องอีก
สิบ ตันครับผม
ชัดนะครับชัดเจนนะ
ครับ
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 ก็หวังว่าพี่ๆน้องๆจะได้เห็นกระบวนการการผลิตและออกมาเป็นซองอัพแล้ว
คือวันนี้พวกเราสองคนเนี่ยลงทุนไปมหาศาล
อืม
กับอัพตัวใหม่ตัวนี้แล้วก็เราโชคดีได้พี่ใหญ่ที่ดีเป็นหนุนหลังพวกเราฉะนั้นมั่นใจเลยว่าอาหารอัพสูตรใหม่ที่จะหมึกมือท่านเนี่ย สุดยอดแน่นอน
ครับ
ผมฝากด้วยนะครับอย่าลืมอุดหนุนอัพด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ครับพี่ครับ
ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ครับผมครับพี่ผม
เป็นไงบ้าง
ก็เราพาไปดูแล้วนะครับสำหรับที่มาที่ไปการเดินทางของอาหารอัพ
เปิดทุกมุมมองเปิดทุกมิติผมบอกเลยนะ วงการอาหารปลาไม่มีใครกล้าเปิดเผยถึงขั้นแบบนี้
หวังว่าพี่น้องคงได้เห็นแล้ว
ใช่
ว่า
ความจริงใจของพวกเราอ่ะ
นี่คืออาหารที่ถูกพัฒนาสูตรร่วมกันระหว่างอัพกับไทยยูเนียน
ใช่ ถูกต้อง
ที่มาที่ไปเห็นแล้วเชฟผู้ปรุงอาหาร
ถูกต้องวันนี้ระดับผู้บริหารระดับสูงนะมาดูแลพวกเราผมอยากบอกว่านี่คือสิ่งที่เราตั้งใจทำและพัฒนาจริงๆอ่ะเราอยากให้ครอบครัวอัพหรือคนรักปลาคาร์ฟอ่ะลองเปิดใจอาหารไทยอ่ะแล้วโรงงานไทยผลิตเนี่ยก็ไม่ได้แพ้นะ
ใช่ครับ ใช่ ที่สำคัญนะพี่ก็คือว่าเราอยากสร้างอาหารที่ราคาสมเหตุสมผล
ถูกต้อง
ใช่
แล้วก็คุณภาพก็ไปกับราคาได้ด้วย
ถ้าสมมุติว่าได้ดูคลิปจนจบนะครับก็จะเห็นได้ว่าจริงๆทีมงานของไทยยูเนียนน่ะเขาก็มีความมุ่งมั่นเดียวกับเรา
ถูกอยากพัฒนาอาหารให้ดีที่สุด
ก็คือ อยากจะทำอาหารที่ดีที่สุดนะครับ
ใช่นี่คือความตั้งใจเขาเหมือนเราเลย
ถ้าได้ดูคลิปเนี่ยจะได้ยินจากปากของ
ผู้บริหารเลย
ของผู้บริหารเลยก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านมั่นใจเลยว่าอาหารเราเนี่ย เราสร้างอาหารด้วยด้วยบรรทัดฐานที่ว่าอุดมการณ์ที่ว่าอยากให้มันดีที่สุดในราคาที่พี่น้องซื้อได้
หนึ่งเม็ดในมือท่านน่ะวันนี้หลังจากดูคลิปแล้วท่านจะรู้เลยว่ามันผ่านกระบวนการเนี่ยมากมายจริงๆอ่ะ
ทุกๆคำที่เราโฆษณาเนาะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่สดใหม่
ถูกต้อง
อ่าเรื่องของคุณสมบัติโปรตีนเรื่องของค่าไฟเบอร์ค่าไขมันต่างๆที่เขียนอยู่ในซอง
เอาว่าทุกอย่างที่พวกเราสองคนโม้ไว้อ่ะเราสองคนทำได้จริงทำให้เห็นได้จริงๆ
แล้วก็ทุกๆชิ้นงานมีการตรวจสอบ
ถูกต้อง
ทุกขั้นตอน
เหมือน
ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนผลิตเลยดีกว่า
ต้องเหมือนเหมือนเมื่อก่อนอัพเฮิร์บ
อืม
เราทำกันคนอาจจะหัวเราะเอาสมุนไพรไทยมาสุดท้ายเราได้ขึ้นเวทีของกรมประมง
ใช่
เราพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าอัพแต่ละสูตรแต่ละรุ่นเนี่ยมันคือ ความใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยอ่ะ เราไม่อยากให้คนมองที่ถูกหรือแพงอยากให้ดูที่ว่าที่มาที่ไปความใส่ใจในในสิ่งที่เราทำมากกว่า
ก็สำหรับสิ่งที่ถ่ายทำมาในวันนี้นะครับที่เราพาไปดูนะครับก็สำคัญที่สุดเลยก็คือทั้งเราแล้วก็ทีมผลิตของโรงงานนะครับแค่อยากจะบอกท่านว่า ลองเปิดใจใช้อาหารตัวนี้ดูเถอะ
ถูกต้อง
เราทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วจริง
ถูกต้องครับอยากให้ท่านมั่นใจว่า อาหารอัพเนี่ยผลิตมาเพื่อปลาคาร์ฟแน่นอนผ่านงานวิจัยผ่านนักวิชาการผ่านทุกอย่างแต่ละขั้นตอนอ่ะมันคือที่สุดจริงๆลองเปิดใจแล้วใช้อัพดู
ใช่ ก็หวังว่าเป็นคลิปที่ดีนะอันนี้
ได้ฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณที่เปิดใจใช้ อัพครับ <laughs>